พี่น้องคะสวัสดีค่ะเหมยนะคะ มาพบพ้อกับสาวคำพลอยอีกแล้ว พี่น้องคะวันนี้นะคะ เรามีเรื่องที่แบบว่าเป็นกระแสถาโถมเข้ามาเป็นอย่างมากเลยในวันนี้นั่นเองก็คือไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะคะ ทางบอสนกพงศกรค่ะ ได้ออกมาแชร์ความรู้สึกออกมาแชร์โพสต์จากเพจเพจหนึ่งในการที่แบบเออในการที่แบบ นี่อยู่ใครที่อยู่ในวงการนี้นะควรทำตัวยังไงไปมาแล้วว่าอะไรทำนองนี้ แล้วทีนี้เกิดดราม่าเกิดท้าถมจาก เอฟ ซี หรือบางท่านบางคนที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องราวนี้ หรือบางคนนะคะพี่น้องคะโยงไปหอดพุ่นตั้งแต่สมัยพ่อวอได้แล้ว โยงไปหมด เออโยงไปถึงบุคคลที่สามกันอย่างโอ้ยท้าโถมมากแล้วคือบอสนกนะคะชี้แจงแล้วว่าไม่ได้โยงไม่ได้พูดถึงใคร พูดถึงแบบว่า ในความคิดตัวเองเฉยๆไม่ได้ไปโยงไปแชร์ให้คนอื่นเข้าใจผิดเนี่ยพี่น้องเพราะว่าทางเพจเพจนึงนะคะคือเป็นเพจหมอลำนี่แหละเพิ่นออกมาแบบว่าออกมาพูดเป็นเหมือนกับแบบเออความอ่าคำคมหรือคำที่แบบมันอยู่ในวงการนี้ที่คนต้องเจอกันเพราะว่าทางเพจนี้นะคะออกออกมาโพสต์บอกว่าวงการนี้ถ้าอยู่เป็นทำตัวดีจะอยู่ได้เด่นแล้วก็อยู่ได้นานความกตัญญูไปมาลาไหว้คือสิ่งที่ทุกคนมีไว้ติดตัวอันนี้คือเป็นเพจเพจหนึ่งนะคะที่เพื่อนได้โพสต์ลงแล้วทีนี้บอสนกพงศกรออกมาแชร์เลยค่ะแชร์เนาะแชร์แบบว่าแชร์ก็พูดถึงความรู้สึกนี่แหละไม่ได้มีอะไรมาเกี่ยวข้องกับใครเลยความรู้สึกตัวเองล้วนๆในการที่ออกมาคอมเมนต์ออกมาแชร์แบบนี้นะคะบอสนกพงศกรนี่ค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังว่าบอสอะแชร์ออกมาว่ายังไงแต่เชื่อว่าหลายท่านหลายคนที่เป็น เอฟ ซี จะได้เห็นแล้วนั่นเองค่ะเนี่ยเพื่อนบอกว่าความรู้สึกของครูหัวหน้าหรือผู้ให้หรือคนเคยสอนไม่ได้อยากได้เงินจากลูกศิษย์อืมหรืออยากได้ของจากใครความหวังเล็กๆแค่อยากได้รอยยิ้มและความกตัญญูกตเวทีเท่านั้นเองตอนมาตอนมายังเข้าหาได้ไม่อายแม้แต่กดโทรศัพท์หาไม่อายแม้แต่ว่าหัวหน้านั้นจะเป็นอย่างไรเออจะดีไม่ดีจะมีงานหรือไม่มีงานหรือแม้แต่เปิดประตูเข้ามาเองฉันก็ยอมแค่ได้อยู่ดังนั้นตอนจะกลับก็อย่าลืมอืมมันคือความรู้สึกเล็กๆที่ยิ่งใหญ่มากในใจของผู้ให้ผู้นำนั่นเองทำเถอะชีวิตนั้นจะเจริญรุ่งเรืองแล้วก็บอกกับอ่าบอกกับอีกบรรทัดหนึ่งนะคะบอกว่าไม่มีหรอกความรู้สึกส่วนตัวเพราะมันเพิ่งเริ่มความอ่าความจริงมันอยู่ต้นเรื่องลองย้อนกลับไปต้นเรื่องหรือตอนมาแล้วก็พร้อมกับไฮไลท์บอกว่าบอได้แซ่ไผความคิดฉันเองจริงๆเอออย่าโยงไปโยงมาไผโยงคือเป็นหมาค่ะอ๋อนี่แหละทางบอสคือ บอกเลยว่า เอฟ ซี ให้อ่านจบให้อ่านให้จบทุกบรรทัด อย่าโยงไปมั่วในเรื่องราวนี้ แล้วทีนี้นะคะ หลังจากที่บอสโพสต์ออกมาแชร์ได้ไม่นานนะคะ ก็มีคอมเมนต์พี่น้องคะอย่างมาก คอมเมนต์มากจริงๆ มีทั้งแบบทั้งหลายฝ่ายพี่น้องคะทั้งอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง แต่ว่าวันนี้น่ะที่มันเกิดประเด็นในในคอมเมนต์นี้นะคะ ก็คือเป็นคอมเมนต์ที่แฟนคลับท่านนี้นะคะ ออกมาคอมเมนต์บอกว่าโดนกระแสโซเชียลถล่มหนักขนาดนี้ สงสัยจะอยู่ยากแล้วล่ะ อ่าอ่ะพี่น้อง หมายถึงใคร หมายถึงใคร ถ้าใครรู้ก็จะก็จะรู้ว่าอ๋อ คนนี้หรอ บุคคลที่สามคนนี้หรอ อ่า ถ้าใครได้อ่าน แล้วทีนี้บอสนกพงศกรนะคะ ออกมาตอบกับคอมเมนต์เลยว่า ไม่ได้ว่าใครนะครับ แสดงความคิดเห็นโพสต์เฉยๆ นั่นเองพี่น้อง แล้วก็ทางอ่าอ่าทางอีกแอคหนึ่งนะคะ บอกว่าผ่านมาจะสองปียังแซะไม่เลิกนะลุง ไม่ต้องห่วงหรอกคนมีความสามารถไปอยู่ไหนก็อยู่บ้านเฉยๆสักปีสองปีก็ยังได้เลยจ้าอ่าพี่น้องคะแล้วทีนี้ทางบอสนกพงศกรก็ออกมาลงสตอรี่เลยค่ะว่าแซะจุดจุดจุดหรอเออแล้วก็บอกว่าอ่าทางทางอ่าตอบกับทางแอปที่ออกมาคอมเมนต์นะคะว่าเนี่ยสองปียังแซะไม่เลิก แล้วทีนี้ทางบอสนกพงศกรค่ะออกมาบอกว่าแซะใครธุระอะไรต้องแซะฉันไม่ได้เดือดร้อนฉันมีวงฉันมีเงินในบัญชีมีหนี้สิบล้านลูกน้องสองร้อยชีวิตจะคิดว่าแซะคนในใจเธอหรอฉันมีปากฉันจะพูดมันหนักหัวหล่อนหรอแล้วก็อีดอกเออแล้วก็แบบงงว่าเราสื่อถึงบอสน่ะสื่อถึงบุคคลที่บุคคลที่สามหรือคนที่เธอรักตอนไหนนั่นเองเพราะว่ารู้สึกว่าอ่านแค่โพสที่บอสออกมาแชร์นะก็คือเป็นเรื่องราวที่แบบเออไปมาลาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ในเรื่องราวไม่เคยเอ่ยถึงใครเลยมีแต่ เอฟ ซี ที่พากันแบบว่าวิจารณ์หรือแยกแยะออกไปเองนั่นเองค่ะแล้วทีนี้ทางแฟนคลับก็คือโอ้ยเยอะมากในการที่ออกมาคอมเมนต์แล้วก็อ่าพูดนะคะแล้วก็พี่น้องคะไปเจอคอมเมนต์หนึ่งนะคะออกมาบอกว่าเข้าใจอะไรผิดไหมคะดูเหมือนว่าเขากำลังจะคอมเมนต์ลุงข้างบนเอออันนี้คือเป็นการที่แบบแอคหนึ่งนะคะออกมาว่าเออนี่เซะไม่เรื่องเงือกแล้วก็ทางบอกทางแอคหนึ่งทางแอคหนึ่งอีกอ่ะพี่น้องคะเยอะมากทางเฟซ เอฟ ซี เคสหนึ่งบอกว่าความคิดเห็นของ เอฟ ซี ที่รักคุณนะคะอยากให้คุณใจเย็นหน่อยเวลาอ่านคอมเมนต์อ๋อก็คือแบบอ่าแบบอยากให้บอสนกใจเย็นกว่านี้หน่อยในการตอบคอมเมนต์แล้วคือบอสนกก็บอกว่าเออเนี่ยผมผิดไปแล้วให้อภัยด้วยครับนี่เองพี่น้องคะก็คือแบบเอ่อควรแบบแยกแยะหรือถ้าแบบยังไงก็คือให้อ่านให้ท่านอ่านให้จบก่อนที่จะมาคอมเมนต์ในเรื่องราวนี้เพราะว่าถ้าแบบอ่าสมมติเนาะสมมุติถ้าบอสนกพงศกรเพิ่นซื้อถึงไผอีหลีน่ะมันจะแบบว่า มันจะต้องแบบมีชื่อไหมมันจะต้องมีอะไรที่เราแบบ มีจุดสังเกตไหมในเรื่องราวนี้นั่นเองเนาะเนี่ย เอฟ ซี แต่ละคนแบบเออเนี่ยสุดยอดเลยค่ะในการโพสต์อ่ะคนกตัญญูไปมาลาไหว้นึกถึงครูบาอาจารย์มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเชื่อแบบนั้นส่วนตัวนกพงศกรอ่าเป็นครูผู้ให้โอกาสศาสตร์ให้ศีลขอให้เจริญรุ่งเรืองไปในโลกอ่าพี่น้องคะเนี่ยแมนครับไปมาล่าวายมารยาทเป็นขั้นพื้นฐานอยู่ใส่กับเจริญเนี่ยส่วนมากนะคะคอมเมนต์น่ะ เอฟ ซี น่ะจะพูดเสียงเดียวกันเลยว่าใช่ค่ะบอสนกเราควรไปมาแล้วไหว้อะไรทำนองนี้ไม่มีแบบคอมเมนต์ที่ยังแบบมาคิดลบอยู่เลยนั่นเองเนี่ยพี่น้องคะไปมาแล้วไหว้เป็นมารยาทที่ทุกคนควรมีอ่ะถูกต้องที่สุดเลยค่ะมันคือเรื่องจริงทุกวงการต้องมีไปมาลาไหว้เสมอแมนข้อขับอ้ายเนี่ย เราเห็นเนี่ยพี่น้องคะคอมเมนต์แต่ละคนที่ออกมาคอมเมนต์น่ะคือแบบเพิ่นเข้าใจเพิ่นอ่านโพสต์เพิ่นอ่านโพสต์ที่บอสออกมาโพสต์น่ะได้เข้าใจได้ลึกซึ้งไม่ใช่ว่าอ่านแค่บรรทัดสองบรรทัดแล้วมาคอมเมนต์แบบนี้นั่นเองเนี่ยอยากจะให้แฟนคลับบางท่านนะคะที่ยังแบบอ่านยังยังแบบยังคิดอย่างนี้อยู่ขอให้คิดใหม่แล้วก็อ่านความเข้าใจใหม่ในเรื่องราวนี้คือทางบอสไม่ได้โยงไปถึงใครเลยก็คือโพสต์ทางแบบความรู้สึกตัวเองล้วนๆเลยนั่นเองค่ะนี่แหละสำหรับเรื่องราวที่แบบโอ้โหเป็นดราม่ากันใหญ่เลยสำหรับแค่บอสออกมาแชร์โพสต์โพสต์นี้เกิดโอ้โหหลากหลายพี่น้องคะในเรื่องราวที่แบบทั้งโดนว่าให้ทั้งโดนไปว่าเขาทำไมโดนแซะโดนนั่นโดนนี่นี่แหละคนสีดังพี่น้องเงืดแห้งนี่แหละสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปวันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะจะมาอัปเดตข่าวๆอีกครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ